สับปะรด ซื้อมาปอกเอง โลละยี่สิบห้า ลูกละสี่สิบแปดบาท ได้สองกระปุก แล้วแถมเราได้แกนกลางด้วย แกนกลางนี่มีประโยชน์ อืม กินแกนกลางดี ซื้อสับปะรดลูก ก็จะได้เปลือกด้วย เปลือกเอามาหมัก หมัก ทำน้ำหมักเปลือก สับปะรด